วันนี้นะคะเรามาพบกันที่งานนี้ค่ะ Lead RSTP
คอร์สนี้นะคะเราให้เนื้อหาเยอะมากค่ะในการเริ่มต้นของธุรกิจนะคะการสตาร์ทอัพเลยค่ะตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะว่าเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไงบ้าง step การเดินเป็นยังไงบ้างนะคะ
ในคอร์สนี้นะฮะโอ้โหบอกเลยนะฮะว่าจัดเต็มครับ6กูรูนะฮะที่มีผลลัพธ์เดือนละ1ล้านนะครับมาบอกเคล็ดลับนะครับในการทำธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ใครก็ตามครับที่ต้องการมีผลลัพธ์จากออนไลน์แบบรวดเร็ว ทางลัดสั้นที่สุด มาเรียนคอร์ส Lead ในรอบหน้า รับรองคุณจะได้อะไรกลับไปมากกว่าแค่ความรู้แน่นอน